เรื่องนี้มีฉากถอดเสื้อด้วยในบทมันเขียนว่าแบบว่าแบบเหมือนการตาแบบทึ่งในกล้ามเป็นมัดมัดของอภิสิทธิ์หมือไแล้วเราก็โอ้โหคือเราไม่ได้หุนดีขนาดนั้นแต่ว่าช่วงโควิดเราบางทีเราก็แบบถ่ายเรื่องอื่นมันไม่ได้ต้องถอดเสื้อเรเราก็แบบกลัวโควิดด้วยก็เลยไม่กล้าเข้ายิมอะไร้ยแต่พอแบบเออเรื่องนี้มาเราก็แบบเออเราก็ต้องขยันแล้วล่ะเราก็อายุเยอะแล้วด้วย34มันก็ เราเราก็เหลือทำงานอีกไม่กี่ปีแล้วล่ะเดีวก็เราก็เราก็คืออาจจะเป็นพ่อก็ได้ที่ไม่ต้องกอดเสื้อนะเราก็เลยเออเราก็เออสักครั้งในชีวิตเดี๋ยวขอแบบฟิตก็จริงจังเดินวันละสิบโลมาสองอาทิตย์แล้ะก็คือเรื่องนี้เราทุ่งเทมากเลยเพราะเราต้องฟิตหุ่นต่างๆใช่ครับอืมทุ่มเทตั้งแต่สุดเลยหรือเปล่าใช่ครับที่สุดเลยใช่ครับที่สุดเลย พูดจะเศร้าเลยเนาะเรืออะไรทำไมเราคิดแบบนั้นล่ะนะเราก็ไม่รู้อ่ะเนาะอาชีพมันก็ไม่ได้แน่นอนอะไรอ่ะเนาะมีเด็กใหม่มาเรื่อยๆหุ่นดีกันทั้งนั้นเลยนะฮะเราก็แบบเริ่มแก่แล้วเหมือนเรา้อนใจหรอหรือว่ายังไงอะไรนะเมย์ไปเมย์หมดที่เข้ามามันโตขึ้นเหรอครเมย์โอ้จริงๆมัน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 ก็มันก็คือเมื่อก่อนมันเหมือนไม่ต้องถอดเสื้อเท่าไหร่นะผมรู้สึกมันเหมือนเหมือนหน้าหน้าหลอกก็พอแล้วเนีฮยแต่เดี๋ยวนี้มันไม่ได้แล้วเดี๋ยวนี้มันต้องแบบคบคู่กับหุ่นที่ดีีน่ แเราก็สังเกตนะเราเล่นฟิตเนสแล้วแบบหญิงก็แบบมองหุ่นเราจากที่เมื่อก่อนมองหน้าแบบเริ่มมานั่งข้างๆก็เล่นแล้วก็มองหุ่นเราเราก็แบบเฮ้ยเราก็เอออย่างนี้เราก็เราเริ่มเข้าใจแล้วว่าเออเหุ่นดีมันเป็นอย่างนี้หรือว่าเราเราจะมาสายนี้เลยนะสายถอดเสื้อโชว์กล้ามออ๋จริงๆนะถ้ามีนะผมถอดโชว์ตรงนี้เลยตอนนี้เลยครับแต่มันยังไม่มีไงมันร้อนออยู่มันนร้แต่หุ่นยังดีไม่พออออออมมัจจะะะแแบบซเรร์ล้้วไย่างงี๋อใช่ครับใช่ต่อเลยแบบไถแฟชั่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะจริงๆก็ พอถ่ายแบบทีไรเขาก็จะแบบยังยังถ่ายของอะไรนะพิตุพิตุที่เมื่อก่อนทำวอลล่มอ่ะนี้เขาทำสลาวเขาก็จะชวนผมอยู่ตลอดและบอกอยากให้ถ่ายถอดเสื้อเหมือนพี่มิกพี่มิกทองระยะไปถ่ายแล้วก็แบบเออเราก็แต่เราบอกุณเราไม่ได้ดีอย่างนั้นแต่วันนึงถ้าเราแบบขุนดีอย่างนั้นเราก็คงต้องถ่ายแหละเพราะเดี๋ยวอีกไม่นานเราก็แก่เราก็จะไม่ได้ถ่ายแล้วเนี่ยเรา้อยใจหรอมันยังไงเราเราเข้าวัดเราเข้าวัดเยอะไง ราไม่ใจชีวิตเราหรอหรือว่าไม่ได้น้อยใจแต่ว่ามันก็เป็นความจริงแหละว่าสักวันหนึ่งแบบเนาะตอนเรา17ตอนนี้มันก็34แล้ว40่พอสีมันก็คงไม่ได้อะไรเท่าไหร่แล้วล่ะคนก็คงไม่ได้คริดอะไรเราแล้วจริงๆเราอยู่วงการมากี่ปีแล้วนะะตั้งแต่17ตอนนี้34มสิบสี่โอ้โหนานมากเลยอ่ะใช่ครับแล้วมองมนเป็นเรื่องมาทัศน์ักรหรอหรือยังไงมันก็มันก็มีส่วนว่า นอกจากแบบเราเป็นแบบพี่เบิร์ดธงชัยได้อยู่ตลอดไปแต่ส่วนใหญ่มันก็เนาะมันก็จะมีอายุของมันเนี่ยสแสดงว่าตอนนี้เราเหมือนเราทําใจหรอยอมรับว่าเป็นจริงไม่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 <อ>เราทําให้ดีที่สุดจะมากกว่าม,มันเหมือนเป็นแรงผลักดันให้เราแบบเออเราเราเราจะได้ขยันอะเมื่อก่อนเรารู้สึกเหมือนแบบบางทีก็แบบอยังไรก็มีงานแหละอะไรฮะแต่เนี้ยเรารู้สึกแบบเ,ออเราเราก็ต้องเริ่มจริงจังเราโตเป็นผู้ใหญ่ด้วยแหละแล้วเราก็เริ่มรู้สึกแบบเราก็อยากแบบ ทำเงินให้เยอะๆอยากพาแม่ไปฉีดสเตมเซลล์อะไรเงี้ยจะได้แข็งและมันเข็มละล้านไงถ้าเราแบบไม่เราต้องต้องทำงานเราต้องถอดเสื้อให้ได้ผมว่าไม่ไงั้นมันไปต่อไม่ได้ต้องต้องหุ่นดีนะอย่างน้อยแล้วก็แล้วถ้าวันหนึ่งเราแต่งงานมีลูกเราก็ดูแบบโอ้โหค่าเทอมโรงเรียนนานาชาติมันแพงมากอะ เดี๋ยวก็ไม่มีตังใจขึ้นมาอีกเราก็แบบเราก็ต้องเราก็เลยกลายเป็นเหมือนเราไม่ได้ทำเพื่อตัวเราเท่าไหร่แล้วเราเริ่มทําเพื่อคนอื่นเพื่อครอบครัวในอนาคตเพื่ออะไรอย่างเงี้ด้วยนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเรื่อเรื่อเรื่เดี๋ยวก่อน Yes sir เรื่องที่ฉีดสเตนเซลคืออะไรอ่ะที่ฉีดสเต็มเซลลอ๋อแม่ยังไม่ได้ฉีดแม่ยังฉีดแต่ว่าแค่เห็นใช่คือเราเราเรามีแบบเรารู้จักหลายหลายคนที่แบบฉีดจากสุขภาพไม่ค่อยดีอย่างเงี้ยแล้วก็บินไปฉีดหรือฉีดที่นี่ก็มีอะ่าเงี้ยก็กลายเป็นแบบโอ้สุขภาพดีเเเลลยยแแแแแแบบบบข็็งงรรรร้้้วาาากกกูสึอใหม่ อย่างนี้อะไรเงี้ยจะได้แบบเผื่ออนาคตบบใช่ครับชใช่ครับ <ๆ S 1> <ๆ S 2> ผมว่าแม<บ>่ไม่ได้ป่วยเนาะไม่ได้ป่วยครับแม่แม่ยังดีอยู่ใช่ครับเราก็แบบรู้สึกถ้าถ้าถ้ามีตังค์เราทุกคนก็คงอยากจะฉีดให้พ่อแม่แหละอืมเพรว่าตอนนี้เหมือนแบบว่าเราไม่ได้เลือกงานว่าจะต้องเป็เก็เอกีกเด่นอนหนึ่งกาได้ก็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 ได้่็ได้ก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 ็ไดเงี้ยเราก็เลยแบบแต่ถ้ามันมีอะไรที่มัน มันแปลกจริงๆเราก็คงไม่รับแหละอะไรที่วันนึงจะเป็นพ่อพี่นายก็มองไปไกลถึงถึงนั้นเลยใช่คือเราว่ามันก็มันก็สนุกดีนะวันหนึ่งถ้าเราเล่นเป็นพ่ออะไรมันก็ก็โอเคเลยบอกเมื่อกี้เหมือนถึงมุมการอบรมก่อนแข่งเล่นเลยแล้วกันเล่นแฟนคลับครับครับอืมก็ก็ดีครับแล้วเราก็รู้สึกแบบหนึ่งเราก็มันวันเป็นวันเลนทายด้วยตอนนั้นเราก็แบบแล้วเราก็อยากด้วยความที่อยู่ เหมือนคนละประเทศเราก็อยากให้เขาแบบรู้สึกมั่นใจในบางทีเขาก็แบบบอกอหรือว่าจริงๆแล้วเราอาจจะแอบมีคนอื่นเ<ม>ต็มไปหมดก็ได้เราถึงไม่ได้ลงโซเชียลอะไรเงี้ยเราก็เออถ้าเขาคิดอย่างนี้เราก็ควรจะแบบเปิดแล้วเราก็อยากเป็นตัวอย่างให้กับผู้ชายทุกคนด้วยว่าแบบมีแฟนเราก็ต้องกล้าเปิด<ม>กล้า<ม>ลงโซเชียลอะไรอย่างงี้ก็มีคนอเมนเล่าให้ฟังหน่อยพอเจออ๋อเออเราก็ไม่ได้คิดว่าจะมีอะไรแบบนี้เนาะแต่ว่า แต่แต่โชคดีที่แบบตอนแรกเราก็าแบบเออนิดนึงนะ้อะไรเนี่ยแหละแต่ว่าปรากฏว่าแฟนเขาก็แบบเฉยๆมากนะเขาแบบหัวเราะด้วยเขาขำบอกว่าเขาหน้าแก่เป็เด็กแล้วอะไรเงี้ยไปซีเรียสเลยอะไรเงี้ย<ม>ล้วก็เออเพราะเขาก,ก็คิดบวกดีอะไรเงี้ยแล้วเราก,เราก็เราก็ไม่ได้อะไรคือมันมันเริ่มจากคอมเมนต์แรกซึ่งคือไม่ได้มีเจตนาไม่ดีเลยเขาแคา่คาคาถามว่าผู้หญิงอายุมากกว่าหรอคะอะไรเงี้ยแล้วเขาก็ฟอลโล่เราอยู่ด้วยเราก็บอกอ๋อเขาสามสามผมสามสี่ครับแค่นี้แหละ ใช่แล้วก็กลายเป็นแบบคนก็เริ่มแบบไปคอมเมนต์ด่าคนนั้นว่าแบบอุ้ยไอ,ไอ้ป้าอะไรอายุสองคนรวมกันยังไม่เท่าป้าอะไรอะไรแล้วเฮ้ย<ม>อะไรกันแล้วเขาก็อันฟอลโล่ผมไปแล้วก็ลบคอมเมนต์หนีไปแล้วเราก็แบบเออแล้วเราก็เริ่มเราก็แบบรู้สึกผิดนะแต่เราเราแค่รู้สึกว่าเฮ้ยเราเราเลือกรูปไม่ดีหรือเปล่าอะไรเงี้ยเหมือนเขาบอกเนี่ยไม่ใส่ฟิลเตอร์อะไรเลยเราก็ผู้ชายเราไม่เคยใส่ฟิลเตอร์อยู่แล้วไงเราก็ลงดิบๆไปอย่างนั้น,เร,นเ,เราก็เลยกเออเราเราผิดหรือเปล่าแล้วเราก็เลยอ่าลงใหม่ แล้วพอลงใหม่ก็คอมเมนต์ก็ดีหมดแหละแล้วเสร็จแล้วก็อาจจะมีอันหนึ่งที่บอกว่านึกว่าแม่ลูกกันอะไรอะเป็นลูกครึ่งเกาหลีพระเอกเราก็เกาหลีพระเอกคืออะไรแต่ก็แล้วเราก็เออเราก็เราก็เลยตอบเขาสามสามมุมสามสิ่งเราก็มีเดียเป็นโอแล้วก็แล้วแล้วแล้วเขามตั้งใจที่ตามาแบบว่าว่าหรืออะไรอย่างเงี้ยใช่ก็ก็แล้วเราก็แค่ตอบไปว่าแล้วก็แต่บางอันก็บางอันก็อาจจะแบบแรงนิดนึงที่บอกว่า นี่ป้าหรือแฟนอะไรเงี้ยซึ่งอันนี้แบบแต่เราก็ไม่เคยแบบไปไปใช้อารมณ์หรืออะไรเราก็แค่แบบก็แค่ตอบอ๋อผมสามสก็สามสแต่แล้วทัวร์ก็ไปลงเขาเองอ่ะแล้วเขาก็แว็บแรกมันอาจจะมีนิดนึงว่าแบบมันมันก็เพราะว่าไม่ใช่ว่าเขาอ่านไม่ออกนะเขาก็กด t r a n s ส a t e คอมเมนต์อ่ะแล้วเขาก็เห็นอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็เรียกว่าอะไรอ่ะมันก็แต่เขาก็ไม่ได้ซีเรสอะไรเท่าไหร่แต่ว่าก็กลายเป็นแบบ ออกลายเป็นแบบออคนคอมเมนต์กันเยอะเลยแต่ก็กลายเป็นกลับแบบมองว่าเอ,อคนก็เหมือนสนใจเรื่องนี้แล้วมาให้กําลังใจเยอะมากแบบมา <ๆ S 2> พิมพ์แบบ <ๆ S 2> อุ้ยเนี่ยเราพวกนี้ดูดกคนชมดูเยอะเลย<ช><ๆ>อะไรเงี้ยเราก็ให้เขาดูแต่นนวาเราก็เหมาะเลือกที่จะเสพแต่นเรื่องดีใช่ไหมใช่ครับคือมันเป็น,มน,ปนสมมติพันคอมเมนต์มันอาจจะมีสมคอมเมนต์ที่มันไม่ดีอะ่ะแล้วเอาจริงๆ3คอมเมนต์นั้นผมว่าถ้าเขาเจอเราเดินสวนทางกันในถนนเขาคงไม่เดินมาพูดอย่างนี้กับเราหรอกเนาะผมว่ามันก็เป็นอะไรที่แบบ ทีอยู่ข้างหลังเขาอาจจะก,กําลังเครียดเียดอะไรอยู่แล้วก็<ม>พิมพ์อะไรแต่ว่าแต่มันก็มีข้อดีอย่างหนึ่งนะที่เกิดขึ้นจากตรงนี้แบบผมก็เห็นบางคนก็คอมเมนต์ว่าเออคนนี้เห็นคอมเมนต์บูลลี่อย่างนี้มาหลายโพสและหลายคนละเออเหมือนแบบเหมือนเราก็เออถ้าอย่างนี้เขาโดนอะไรบ้างมันมันก็อาจจะดีสําหรับสังคมโดยรวมเขาจะได้แบบเผื่อบางคนเขาจะคิดมากนัดค <น S 1> ือเป็นคนมองโลกในแงน่บวกมากเลยคือเราเหมือนแบบว่าไม่ได้เอา ความใจไปใส่กับเรื่องอะไรแบบนี้เลยอ๋อก็มันก็ผมว่าใส่ใจกับเรื่องนี้มันก็ทุกป์เป่าอะคนะเราก็ยังมองภาพรวมมากกว่าไม่ได้มองในแง่ดีแต่ว่าก็าตามความเป็นจริงว่าเออมันก็มันก็ยังมีคอมเมนต์ดีเยอะมากแล้วมันแค่อันนี้อยังเนาะเราเราจะไปใส่ใจอันนี้แล้วก็ลืมภาพรวมทําไมอะไรเงี้ยอย่างนี้มากกว่าแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นแปนก็โอเคใช่ไหมคะเขาไม่ไดีเขาดีใจเขาแค่ดีใจเขาดีใจมากเขาไม่แคร์ตรงนั้นเลยเขาดีใจว่าเออดีเ<ห>ขาบอกเหมือนผู้ ผู้หญิงที่เมืองไทยจะได้รู้แล้วว่าเธอเป็นของฉันอะไรเงี้ยเออแล้วก็ผู้ดาราเลยโอ้คือจริงๆรรู้จักกันมาตั้งแต่เรียนมหาลัยแล้วแต่เป็นเพื่อนกันก่อนครับเหมือนตอนเรียนมหาลัยก็ก็นานมากแล้วล่ะแล้วก็แล้วเขาก็ไปเกาหลีแล้วก็บางทีเขาก็กลับมาไทยบ้างมาเที่ยวกับเพื่อนบ้างมากับบริษัทบ้างเหมือนแบบบริษัทจะต้องมีเที่ยวประจำปีเขาก็แบบ บอกบริษัทว่าเมืองไทยอยากคุ้มที่สุดนะอะไรเงี้ยเพราะเขาอยากมาเจอเราอะไรเงี้ยแล้วเดี๋ยวอีกปีก็อีกปีก็มาไทยอีกบางปีเจอก็แบบก็เราก็แล้วเราแล้วเราก็เห็นว่าแม่ก็แม่เราก็ชอบเขาด้วยอะไรเงี้ยแล้วเราก็ดูเหมือนเขาน่าจะเป็นคนที่ไม่ทิ้งเราไปไหนอ่ะเหมือนไม่ว่าเราจะจนจะอ้วนจะอะไรเขาก็ยังอยู่เกี่ยงข้างเราเป็นกําลังใจให้ตลอดเหมือนไม่เคยแบบไม่เคยแบบทำให้เรารู้สึกเครียดหรืออะไรเลยอ่ะเราก็รู้สึกจะคนนี้แหละมั้ง เมื่อวานเพิ่งคุยกันอยู่เลยอะว่าเขาก็ไม่รู้เหมือนกันว่ากี่ปีก็คือมันเหมือนมัน,มนค่อยๆพัฒนาไปจากเป็นเพื่อนแล้วเขาก็ยังไม่รู้เหมือนกันเพราะว่าผม,ผมก็ไม่รู้คือคืออย่างนี้ ที่เกาหลีเขาจะซีเรียสว่าแบบมันต้องมีครบรอบกี่วันเขาต้องนับมาเลยซึ่งเราก็ดันแบบไม่ได้นับงานเราก็แบบก็ว่าจะกลับไปดูรูปไปอะไรหาว่าวันเดี๋ยวเรารู้วันมันอไหรจะบอกว่ามันแต่ก็ก็เป็นหลายปีแล้วล่ะครับก็คือคบกันเป็นเพื่อนกันมาก่อนใช่ครับแล้วมันก็ค่อยๆแบบใช่ไหมที่เป็นเพื่อนแล้วค่อยๆใช่เป็นใช่ครับใช่ครับโอ้แล้วอย่างนี้อ้าวเราจะไปหาวันครบรอบยังไงเราเริ่มรู้สึกชอบเขาตอนไหนดว่างออืมมันมันเออ อ๋จริงๆเจอครั้งแรกมันก็ชอบแล้วล่ะแต่อย่างที่บอกแต่ว่ามันของพวกนี้มันแบบเรารู้ว่ามันไม่ใช่ความถ้าจะรักอ่ะมันเราอาจจะนึกว่ามันคือความรักแต่มันยังไม่ใช่ว่าเรายังไม่รู้จักตัวเขาเลยตัวตนเขาเลยแล้วมันก็มันก็ค่อยๆพัฒนาแล้วเราก็ค่อยๆแบบรู้จักกันแล้วอะอย่างที่บอกเราไม่ได้เจอกันบ่อยด้วยแบบชกโควิดคือไม่ได้เจอแบบสองปีเลยอย่างเงี้ยมันก็เออก็น่าจะสากจะ อย่างน้อยก็3ปีแล้วแบบผมว่า3ามสิบปีสามปีสามปีที่เริ่มเปลี่ยนสถานะใช่ครับโออ้อออหม์ม,<อ>มันเป็นแบบมันมันเรื่องอย่างเงี้มันไม่ไม่รู้แบบมัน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 ค่อยๆเป็นค่อยไปอ่ะแล้วมันก็กลายเป็นแบบเออโอ้อย่างง<ม>ี้จริงจี <c oughs> เออแล้วแคลนแต่งล่ะคะคิดถึงเรื่องนั้นหรือย,ยังมันก็ต้องคิดแหละคือคือเขา,ะเขาอะคิดเพราะว่าเขาอายุสามสิเนาะผู้หญิงช่วง3 30สถึงเขาจะคิดแต่อย่างผู้ชายอะช่วง 30- 40ถึงเอาจริงๆมันยังไม่ค่อยคิดอ่ะมันมีเรื่องอื่นอ, <c oughs> อะ่าเดี๋ยต้องทำซิกแพคต้องอะไรต้องทำงานอะไรเงี้ยอยากปิดทุนตอนนี้คืออยากปิดหุนเลยใช่แต่เราก็เข้าใจเขาอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นเราก็มันก็ต้องมีแปลนอยู่แล้วล่ะ สักวันนะฮะเห็นพี่พี่ว่าลังสิตก็ปูทางไว้แล้วแฟนเกาหลีไม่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 เราเราเราไม่ไม่ได้ถามแต่ว่าเราก็ติดตามเย่องอย่างแฟนบอกว่าเขาก็ตามมะม่วงด้วยนะก็ดูโอเคนะวันนึงเราอาจจะทาพวกเคยพาไปไปเจอกันยังครับยังเลยครับแต่แต่ก็ก็เนี่ยแหละวันหนึ่งก็ อาจจะทําพวก YouTube อะไรก็ได้เยนยเ<ม>พราะดูเหมือนคนก็คนก็เหมือนอสนใจนะ<ม>เออดูจากติ๊กต k ทุกคนก็แบบเอาคลิปอีกนู้นนี่นั่นแบบลงเยอะๆอะไรเง<ม>ี้ยแล้วก็นึกว่าทุกคนจะหายไปแต่คนกลับชอบอะไรเงี<ม>้ย<ม>คุณเลืองง่ายๆเลยว่าหลังจากที่เราเปิดตัวงนั้นต่อให้มีกระแสก็กลับกลายเป็นผลดีใช่ไหมน้าทโอ้ใช่ใช่เนี่ยเนี่ยละครติดต่อมา2เรื่องเลยวนี้ลงตั้งนานแล้วเออโอเคครับพมคขอบคุณครับ